ข้าพเจ้า
ขอประกาศเจตนารมณ์
ขอประกาศเจตนารมณ์
ต่อสถาบันชาติ
ต่อสถาบันชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ว่า
ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะร่วมกันปกป้อง
จะร่วมกันปกป้อง
และแก้ไข
และแก้ไข
ปัญหายาเสพติด
ปัญหายาเสพติด
ของอำเภอหนองสองห้อง
ของอำเภอหนองสองห้อง
บนพื้นฐาน
บนพื้นฐาน
แห่งเมตตาธรรม
แห่งเมตตาธรรม
จะทุ่มเท
จะทุ่มเท
กำลังกาย
กำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
เพื่อร่วมขจัดปัญหา
เพื่อร่วมขจัดปัญหา
ยาเสพติดให้หมดสิ้นไป
ยาเสพติดให้หมดสิ้นไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้คำมั่น
ขอให้คำมั่น
สัญญาว่า
สัญญาว่า
จะเป็น
จะเป็น
พลังแผ่นดิน
พลังแผ่นดิน
เอาชนะยาเสพติด
เอาชนะยาเสพติด
ด้วยจิตอาสา
ด้วยจิตอาสา
ขอทำความดี
ขอทำความดี
เพื่อแผ่นดิน
เพื่อแผ่นดิน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทำความดี
ขอทำความดี
เพื่อแผ่นดิน
เพื่อแผ่นดิน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทำความดี
ขอทำความดี
เพื่อแผ่นดิน
เพื่อแผ่นดิน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทำความดี
ขอทำความดี
เพื่อแผ่นดิน
เพื่อแผ่นดิน
ขอบคุณครับ
นะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์กล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านในอำเภอหนองสองห้องท่านจารึกเหล่าประเสริฐ ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดขอนแก่นท่านรัตนาพรสมบูรณ์ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องท่านสจ.สิริชัยฉัตรชัยพลรัตน์นะครับวันนี้มาพร้อมกันเลยทั้งสจ.สิริชัยและก็สจ.เม้งนะฮะ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะครับอาจจะเอ่ยนามได้ไม่ทั่วทั้งหมด นะครับ ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลทั้ง12ตำบลพร้อมคณะทีมงาน ท่านผู้นำปกครองส่วนท้องที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นะครับท่าน ประดิษฐ์นะครับพัฒนาการอำเภอหนองสองห้องนะครับแม่งานในวันนี้ ท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหนองสองห้องคุณแม่คำผันมาศมูลตรี ท่านคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหนองสองห้องนะครับทั้ง30ท่าน พี่น้องชาวสระอีสตรีที่เคารพรักทั้งหลายครับ แดดจะร้อนเพียงไหนนะครับวันนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นความตั้งใจของพี่น้องชาวสตรีของพวกเราได้ พี่น้องที่เคารพครับ ปีนี้เป็นปีที่7แล้ว นะครับที่ผมมีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่น้องชาวสตรีนะครับเนื่องในวันสตรีสากลของอำเภอหนองสองห้อง วันนี้นะครับทั่วโลกประกาศเจตนารมณ์ให้ร่วมกัน นะครับสดุดีสตรีนะครับและก็ร่วมกันกำหนดเป็นวันสตรีสากลเพื่อที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องชาวสตรีของเราเพื่อที่เราจะได้มาหันมาช่วยกันดูนะครับบทบาทการทำงานตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมา พี่น้องที่เคารพครับพลังของสตรีนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ผมเองท่านคงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยมีความสำคัญสตรีมีความสำคัญกับปรีชาพลมากน้อยเพียงใด ถ้าวันนี้ไม่มีพลังสตรีนะครับก็คงไม่มีสสได้ชื่อว่าปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสพูดบนเวทีสตรีนะครับผมก็จะบอกว่าตั้งแต่ผมจะลงสสเนี่ยผมเป็นแม่พาไปดูหมอ หมอก็จะบอกว่าปรีชาพลเนี่ยเป็นคนดวงดี ผมก็ถามทำไมปรีชาพลเป็นคนดวงดีจะได้เป็นสสเพราะว่าปรีชาพลเป็นคนดวงดีเพราะว่ามีสตรีอุปถัมภ์
ไม่มีสระอีด้วย
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจครับตอนที่ยังไม่ได้มาลงพื้นที่พอมาลงพื้นที่โอ้ยแม่งเขาบอกอีแม่
ไม่มีสระ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหนองสองห้อง นะครับคณะผู้บริหารเนี่ย30ก็จริง นะครับเครือข่ายของคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านนะครับอำเภอหนองสองห้องเรามีทั้งสิ้น 2,029 คนจากที่ท่านพัฒนาการประดิษฐ์ได้บอกไป
เดี๋ยวเห็นสิว
นะครับแต่ไปไปมามาเอ๊ะทำไมเนาะยังคิดอยู่ในใจว่า 2,000 กว่าคนเนี่ยนะครับช่วยกันขยายเครือข่ายนะครับสร้างสสปรีชาพลให้ได้เป็นสสถึง3สมัยนะครับโอบอุ้มนะครับฐานทางการเมืองช่วยกันพัฒนาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวจะไปถ่ายของ YouTube
ร่วมกับทางท่านส
ย้อนแสงก็ได้อ่ะ
จ. สิริชัยฉัตรชัยพลรัตน์และพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องที่นะครับและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันสร้างสรรค์สังคมร่วมกันทำกิจกรรมดีๆหลายสิ่งหลายอย่าง
ย้อนแสงก็ได้ไม่ปลิวไม่กลัว ไม่กลัว ใช้ได้
พี่น้องที่เคารพครับเมื่อคืนนี้นะครับผมตื่นเต้นมาก ครับเมื่อวานมีการประชุมสภาวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าอยากให้สสเราไปรวมตัวกันอยู่ที่เมืองทองธานี เพราะว่ามีการจัดงานวันสตรีสากลอย่างยิ่งใหญ่นะครับศูนย์กลางอยู่ที่เมืองทองธานี ผมก็ได้มีโอกาสนำเรียนท่านนายกนะครับตั้งแต่วันอังคารแล้วว่าท่านไปพูดในพรรค นะครับผมก็บอกว่าวันศุกร์เนี่ยสสหลายท่านคงจะไม่มีโอกาสไปร่วมงานกับท่านนายกที่เมืองทองธานี เขาบอกว่าที่แน่ๆคือสสสตรีควรจะต้องไปนะครับผมก็บอกว่าเผอิญว่าผมมีงานสตรีสากลในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพัฒนาการอำเภอหนองสองห้องเนี่ยที่ใช้สโลแกนว่าคิดไม่ออกบอกประดิษฐ์เนี่ยนะฮะ บอกผมตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับว่าสตรีหนองสองห้องจะจัดงานวันศุกร์ที่8มีนาคมผมก็บอกโอ้เป็นวันที่ดีเพราะวันตรงกับวันสตรีสากลนะครับและก็เป็นวันตรงกับที่สสนั้นสามารถที่จะมาร่วมงานได้ นะครับท่านก็บอกว่าท่านสส ขอให้ท่านมาร่วมงานเป็นประธานเปิดงานให้หน่อยผมบอกยินดีมากผมก็เลยนำเรียนท่านนายกว่าวันที่8เนี่ยผมไม่ได้ไปแล้วผมก็เชื่อว่าสสหลายท่านก็คงจะไม่ได้ไปร่วมที่เมืองทองธานี นะครับเพราะว่าแต่ละท่านมีงานในพื้นที่ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านก็พูดในพรรคฝากความมาหาชาวสตรีของพวกเราทุกๆท่านว่าท่านฝากมากราบขอบพระคุณพี่น้องชาวสตรีพี่น้องชาวนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและตัวท่านจนได้มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยและก็ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายหลายอย่างที่มีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ออกมากับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยของเราก็คือนโยบายในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและที่สำคัญนะครับนโยบายที่งานวันนี้จัดขึ้นมาและชูเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการปกป้องลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดซึ่งผมเองต้องกราบเรียนว่าอำเภอหนองสองห้องของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องยาเสพติดพอสมควรนะครับตั้งแต่มีท่านนายอำเภอที่ชื่อว่าท่านนายอำเภอจารึกเหล่าประเสริฐนะครับตั้งแต่มีท่านผู้กำกับท่านใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมานะครับผมได้รับการนะครับส่งข้อมูลได้รับการตอบนะครับชื่นชมจากพี่น้องประชาชนตั้งแต่การออกพื้นที่โดยตลอดว่าอำเภอหนองสองห้องของเราโดยการนำของท่านนายอำเภอและท่านผู้กำกับนะครับเอาจริงเอาจังในเรื่องของการปราบปรามในการที่จะขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากอำเภอหนองสองห้อง วันนี้นะครับจึงเป็นวันสำคัญที่เราจะได้แนวร่วมที่สำคัญเราจะได้พลังอันสำคัญคือพลังของสตรีในการที่จะช่วยกันขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นจากอำเภอหนองสองห้องไปผมเชื่อเหลือเกินว่าโดยการนำของคณะของท่านนายอำเภอท่านสจ.สิริชัยฉัตรชัยพลรัตน์ผู้นำปกครองท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการบวกกับพลังสตรีของเราผมเชื่อว่าในไม่วันไม่นานนี้นะครับยาเสพติดจะต้องหมดสิ้นไปจากแผ่นดินอำเภอหนองสองห้องของเราผมขอให้กำลังใจนะครับท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับนะครับตลอดจนทุกส่วนที่มีทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เมื่อคืนนี้นะครับผมเองเนี่ยไปหลายภารกิจมากภารกิจสุดท้ายคือต้องไปที่อำเภอวังน้อยตอน5 ทุ่ม เพราะว่าอะไรครับภรรยามาด้วย แต่ว่าแม่ยายไม่ได้มาด้วย แม่ยายได้บอกผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าลูกเขยอาทิตย์หน้าวันที่ 8 มีนาคมเนี่ยขอให้ทำตัวให้ว่าง ขอให้ไปร่วมถ่ายรูปเป็นเกียรติให้แม่ยายหน่อย เพราะแม่ยายจะไปร่วมงานที่เมืองทองธานีกับท่านนายก และท่านแม่ยายผมเนี่ยนะครับ ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหญิงหนึ่งในไม่กี่คนนะครับ ที่มีโอกาสทำงานในฐานะตัวแทนของพี่น้องชาวสตรี ในปีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติสูงสุดครับ ได้รับรางวัลสตรีนักพัฒนาเป็นคนเดียวในประเทศนะครับ ที่ได้รับรางวัลในสาขานี้นะครับ ก็ขอฝากข่าวมาถึงพี่น้องชาวสตรีอำเภอหนองสองห้องด้วยนะครับ ท่านแม่ยายผมท่านก็บอกว่าไปถ่ายรูปอยู่นะลูกเขย ผมก็บอกว่าผมนัดสตรีไว้เยอะกว่านั้นครับนะฮะ แม่ยายบอกว่า